ถัดไปเรามาลองสร้างแท็กประตูหน้าต่างแบบไวๆกัน คราวนี้จะไม่ต้องเป็น Dynamic Block นะ ไม่ต้องไปหมุนซ้ายหมุนขวา Advanced อะไรละ เพราะว่าเราไม่มีให้หมุนเลยเนาะ วงกลมก่อน คำสั่ง C Enter ปกติเลย C Enter ภาษาไทยค่ะ 1ต่อ1ก่อนนะ อย่าลืมเปลี่ยนสเกลแบบ เอาสักกี่เซนดี 5 มิล 5 มิล 5 Enter ฟอนต์เป็น ATT เนาะแถวนี้เป็น door สัญลักษณ์ประตูเป็นวงกลมนะ door tag TAG จะเขียนแบบ enter door tag ก็ได้ไม่ว่ากัน บางทีเขาก็ใช้เป็นสัญลักษณ์แบบ D1 ป1 หรือเลข1เฉยๆก็ได้ ในแบบของเราจะเป็น1เฉยๆ แล้วก็1เฉยๆตามเขาแล้วกันเนาะเหมือนเดิมค่ะ middle พอเดีย 2 lock position ไว้ด้วยเอ๊ะทำไมน้องแค่คือแค่นี้เหรอ ถูกไหมน้อง ขนาดน้อง 4 2อ้อลืมไปวงกลมตอนสร้างครูพิมพ์ไปว่า 5 แต่ลืมไปว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง 5 แต่ที่ครูคีย์ไปเมื่อกี้มันคือรัศมี 5 รวมกัน5บวก5เป็น 10 ใหญ่เบ้อเร่อเลย มันต้องเป็นแค่ 2.5 รวมกันออกมาได้ 5 ลบน้องคนนี้ทิ้งไปเขียนให้เรียบร้อย ในไฟล์ที่ครูจะให้ครูไม่เอาวงกลมส่งให้ใช้นะ ให้ลองทำดู จะได้ฝึกใช้คำสั่งให้ชิน มันจะได้คล่องมือไม่งั้นเดี๋ยวไปฝึกงานปุ๊บถามมาครูคะไอตัวอักษรที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นี่มันคำสั่งอะไรนะคะ เอานะทำให้มันชิน จะได้จำได้ว่าอ๋อแบบมันคล่องมือแล้วอ่ะ มันเหมือนการหายใจเข้าออกอ่ะ เป็น ATT นี่เองไม่ใช่ MT นะอย่างเงี้ยชินเลย Text ทิ้งไว้แค่นี้ก่อน ทำน้องหน้าต่าง น้องหน้าต่างคำสั่ง POL เนาะ โพลีกอนเมื่อกี้เลย เขามีกี่ก้อนนะรอบนี้ มี6นะ 6เหลี่ยม <coughs> H รอบนี้5เหมือนเดิม มัน5ไหม5แล้วเนาะ ผิดหรือเปล่าน้อง ทำไมน้องไปอยู่ใน125ลืมไป เอาให้ขนาดมันใกล้เคียงวงกลม สเกล ใช้คำสั่ง scale SC Enter Enter เอาระยะเนี้ย ให้มันหดเหลือ 5 NA เลย ทำไมมันยังดูไม่ค่อยเท่ากันเนาะ ลองเอ็นมาสิ หลอกตาเฉยๆน้องก็เท่ากันแล้วแหละ ATT นี่มัน copy มาได้นะ หาจุดกึ่งกลางไม่เจอเอาเมาส์ไปวางไว้แถวๆขอบนี่ก่อน มันจะเกิดจุดกึ่งกลางขึ้นมา ไม่มีจุดกึ่งกลางเอาวางไว้แถวๆขอบ เปลี่ยน Door เป็น Window ทำบล็อกเลยค่ะ D ก็แท็ก จุดกึ่งกลางแล้วกันเนาะ เพราะว่าวงกลมมันจะไม่ได้เอาไปจิ้มกับอะไรนะคะ วงกลมมันจะวางลอยใกล้ๆประตู select object ไป enter annotative ไหมเป็น โอเค เวลาเขียนแบบตั้งสติทุกครั้งก่อนจะ เลือกให้มันเป็น annotative หรือไม่เป็น annotative อะไรเป็นสัญลักษณ์ ปกติเราก็จะทำให้มันเป็น annotative อะไรที่มัน เป็นชิ้นส่วนของบ้าน แล้วก็กึ่งกลางเลย เราก็จะทำให้มันได้ที่เป็น annotative อย่างเตียง โต๊ะ ตู้ ผนัง หลังคาอย่างเงี้ย หลังคาเราจะไม่มีการหดเนาะ เราก็จะไม่เป็น annotative เรียบร้อย ประตูหน้าต่าง ค้างไว้แป๊บนึงให้ YouTube มันเลือกไปเป็นปกนะคะ ด้วยความขี้เกียจทำปกด้วยตัวเอง